ครม.ก็มีมติเมื่อวันที่สองธันวาคมสองห้าห้าเจ็ดเห็นชอบตามที่ทางคอนรเสนอทั้งสองเรื่อง ซึ่งก่อนอื่นเลยผมก็จะขอเล่าให้ฟังว่าไอ้คำไอ้ข้อตกลงคุณธรรมที่เราพูดถึงกันหรือ Integrity Pact นี่คืออะไร ข้อตกลงคุณธรรมนี่ ริเริ่มโดยองค์กรโปร่งใสสากลหรือ Transparency International เป็นผู้ดำเนินการรวบรวมเอกสารเผยแพร่ และก็ เก็บรวบรวมกรณีศึกษาจากทั่วโลกเพื่อนำมาพัฒนา ความโปร่งใสของการดำเนินงานในการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับโดยมีกลไกที่สำคัญก็คือ มีการลงนามในข้อตกลงคุณธรรมระหว่างหน่วยงานและก็เอกชนที่เข้ามา ประมูลงานของภาครัฐนะฮะซึ่งจะเน้นไปที่การจัดซื้อจัดจ้างเป็นหลัก และก็อีก กลไกสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการตั้งผู้สังเกตการณ์ ในแต่ละโครงการเพื่อมาสังเกตการณ์การจัดซื้อจัดจ้างแต่ว่าหลักการที่สำคัญของผู้สังเกตการณ์คือเขาจะเข้ามา ตั้งแต่เริ่มทำ ที โอ อาร์ มา ช่วยคอมเมนต์แต่ว่าไม่มีอำนาจในการออกเสียงในที่ประชุมเพียงแต่ว่ามีผู้สังเกตการณ์และก็ เขาจะมาท้วงติงในแต่ละเรื่องที่เขาเห็นว่าอาจจะไม่มีความเหมาะสมหรือว่าอาจจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยพื้นฐานแล้วในเรื่องนี้เนี่ย จะอยู่ภายใต้การ การ ดูแลของกรมบัญชีกลางซึ่งกรมบัญชีกลางเนี่ย ก็ได้ ดำเนินการตามที่มติครม.เห็นชอบก็คือมาใช้กับโครงการจัดซื้อรถเมล์ เอ็น จี วี ของขสมก.แล้วก็โครงการ รถไฟสายสีน้ำเงินของรฟม.ซึ่งณปัจจุบันนี้มีการดำเนินการไปแล้วของขสมก.นะครับแล้วก็ของรฟม.นี่ก็คือ กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการ และก็กรมบัญชีกลางก็ได้นำเสนอครม.เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการที่จะมาดูแลในเรื่องข้อตกลงคุณธรรมนี้ โดยมีประธาน ของคณะกรรมการก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ร่วมกับทางประธานองค์การต่อต้านคอร์รัปชันซึ่งจะมาดูแลในเรื่องนี้ แล้วก็ คือเท่าที่ทราบนี่เห็นเขาเห็นทางกรมบัญชีกลางบอกว่าก็จะมีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกว่าโครงการไหนควรจะเข้า ข้อตกลงคุณธรรมเหล่านี้และอาจจะบรรจุและและจะบรรจุเท่าที่เท่าที่ทราบคือจะบรรจุอยู่ในพรบการจัดซื้อจัดจ้างใหม่ด้วย ว่าโครงการที่สำคัญของหน่วยงานต้องมีการ ซึ่ง ปัญหาปัจจุบันที่เราพบนี่ก็คือว่าผู้สังเกตการณ์ไม่เพียงพอ หรือว่ามีประสบการณ์